สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้า สวัสดี เอฟ ซี หวยฮานอย แล้วก็หวยลาวกับพี่พี่ เอฟ ซี รัฐบาลไทยทุกๆคนทุกๆท่านจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆบ้าน YouTube นำกันทุกๆคนทุกๆท่านเนาะจ้า มื้อนี้จอยพารวยกันมีแนวทางฮานอยรวมสี่นอยงวดประจำของวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ ยี่สิบสองก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด กันก่อนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางฮานอยเนาะจ้าว่าจอยให้ตัวใดไปเนาะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ชุดเน้นจอยให้เด่น หนึ่งหก วิ่งลูดจ้าชุดกันจอยให้เด่นสองจ้า ผลสรุปนอยเฉพาะกิจออก ห้าหกเจ็ด หกเจ็ด มีบ่เนาะหกเจ็ดจอยกะจอบ่ถึงเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าจอยมีหกเก้าเนาะจ้ะเนาะเจาะสูงสุดกับหกเก้าเนาะจ้าหกเจ็ดจอยรูดไปเนาะจ้าจอยมาเข่าเด่นหกวิ่งรูดหกจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเข่าตรงๆเนาะจ้ะเนาะหกเจ็ดจ้าหน่วยเฉพาะกิจสองตัวล่างหกหกจ้าพี่น้องจ้าหกหกจอยกะรูดไปเนาะจ้าเนาะจอยมาเข่าเด่นหกวิ่งรูดหกจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งมาตรงๆเนาะจ้าหกหกจ้า หน่วยพิเศษแปดสองศูนย์สองศูนย์อันนี้จอยกระเจาะสองหนึ่งสองสามจ้ะสองหาสองเจ็ดสองศูนย์จอยรูดไปจ้าจอยมาเข่าเด่นสองจ้าสำหรับสายหลุดสายวิ่งกับเข่าตรงๆเนาะจ้ะเนาะสองศูนย์ หน่วยพิเศษสองตัวล่างศูนย์สามศูนย์สามอันนี้จอยรูดไปเนาะจ้าหน่วยปกติห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าอันนี้จอยกระรูดไปเนาะจ้าเนาะ หน่วยปกติสองตัวล่างเจ็ดเจ็ดอันนี้เจ็ดเจ็ดจอยกระรูดไปเนาะจ้า วี ไอ พี หกสามสองสามสองจอยเข้าตัวกลับสองสามเนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเด้อจอยเข้าตัวกลับ วี ไอ พี สองตัวล่างหกศูนย์หกศูนย์นี่จอยเข้าตรงๆจ้าหกศูนย์จ้ามาตรงๆหกศูนย์ สรุปแนวทางฮานอยรวมสี่นอยวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด จอยเข้าน้อยเดียวก็คือน้อย วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะน้อย วี ไอ พี จอยเข้า สองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเนาะจ้ะเนาะ บนสามสองสามสองจอยเข้าตัวกลับเนาะจ้ะเนาะสองสามจ้ะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับแล้วก็มาเข้า วี ไอ พี สองตัวล่าง หกศูนย์หกศูนย์จอยเข้าตรงๆจ้ะหกศูนย์แล้วก็มาเข้าเด่นหกวิ่งรูดหกจ้า เด่นสองเนาะจ้าสำหรับซ้ายรูดซ้ายวิ่งเนาะถ้าเกิดว่าเอาไปรูดไปวิ่งก็สิได้น้อยเฉพาะกิจทั้งบนทั้งล่างหกเจ็ดแล้วก็หกหกตรงๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาจ้าแล้วก็น้อยพิเศษจ้าสองศูนย์ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางฮานอยจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองแนวทางการสิมีเข้าบ้างรุดบ้างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปรับปนกันไปจะชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นฮานอยรวมสี่นอยวันที่ยี่สิบสองเดือนสิบเอ็ด สองห้าหกสี่สุดเน้นจอยจะให้เด่น เก้า แปดจ้าชุดเน้นเด่นเก้าแปดวิ่งลูดจ้า เก้าก็มีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด แปดก็มีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดสี่จ้า คู่เด่นเก้าแปดนะจ๊ะเนาะคู่เด่นเก้าแปดถ้ามักคู่เด่นก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ชุดกันเด่นสามจ้าถ้ามักสามก็นำสามไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาเนาะจ้ะเนาะสามก็มีสามศูนย์ สามสอง สามหก สามเก้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้าสามเก้า แปดสี่ เก้าสอง เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าแนวทางค่ะสิมีเขาบ้างรูดบ้างเนาะปรับปรุงกันไปจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้ามีโชคมีชัยกันทุกคนเนาะจ้าเนาะเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า